ก่อนเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องของผมด้วยครับคลิปนี้ขอแค่10ไลค์ครับผม
โอเคผมขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะช่อง Bubbles Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตัดต่อกระตุกซูมแบบ 3D นะครับ ด้วยแอป CapCut นะ ก็จะซูมแบบว่าเกี่ยวกับรีวิวตัวละครของ ROV นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอย่างนี้อยู่ก็ดูได้นะครับ
Okay.
แล้วอย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆหารูปมาสัก6รูป7รูปนะครับ รวมภาพที่มันขึ้นหน้าจอตอนนี้ด้วยที่ผมขึ้นไว้นะครับ แล้วพอเพื่อนหาได้แล้วนะ ก็เอารูปกดไปที่ CapCut ก่อนนะแล้วก็โปรเจกต์ใหม่แล้วก็เอารูปโปรไฟล์อย่างเงี้ยเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็จะมาในหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แล้วพอมาได้แบบนี้เสร็จใช่ไหมก็เพื่อนๆก็เอาลิงก์เสียงเพลงมาใส่ก็ได้นะ อันเนี้ยลิงก์เสียงเพลงเนี่ยผมได้เห็นเพื่อนๆเห็น mark สีเหลืองไหมผมได้ทำการ mark จุดไว้เป็นที่เรียบร้อยนะ ตอนท่อนกระตุกกระตุกอะไรเงี้ยผม mark ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเสียงเพลงเต็มเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ พอมาในหน้าแบบนี้แล้วใช่ไหม ก็ไอ้รูปโปรไฟล์เนี่ยเราก็มาใส่หน้าแรกเลย มันก็จะเป็นแบบนี้นะ โอ้โหเสียงดังไปแป๊บนึงนะ เสียงเพลงดังมาก นี่นะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็ให้เพื่อนๆเอารูปภาพอะมาใส่เลย6รูป เดี๋ยวผมก็จะใส่ไปก่อนนะ6รูป ใส่รูปนี้ รูปนี้1 2 3 4 5 6 6รูป อย่างนี้นะครับ แล้วพอเอามาใส่6รูปแล้วใช่ไหม ก็ให้เพื่อนๆอะลดรูปแต่ละรูปอะลงมาให้มันตรงกับจุดสีเหลืองเลยนะ อย่างรูปแรกของผมนี่ก็จะเป็นวูคองนะ ผมก็จะเลื่อนมาให้ตรงกับจุดสีเหลืองนี่เลยเดี๋ยวแป๊บนึง มันติดอันนี้ นี่สีเหลืองแรก พอรูปที่2ก็เป็นคีล่าเนาะ ก็เลื่อนมาเลยครับ ให้มันตรงกับจุดสีเหลืองอันที่2อย่างนี้ นี่นะ แบบนี้นะ แล้วพอรูปที่3ก็จะเป็นเพน ก็เลื่อนมาเลยครับ ให้มันตรงกับจุดสีเหลือง รูป ไม่ใช่ กับจุดสีเหลืองอันที่3นะครับนี่ อย่างนี้นะ นี่ แล้วต่อไปก็จะเป็นรูปซานิดนะ นี่ ก็ให้มันมาตรงเหมือนกัน อย่างนี้นะ มันก็จะได้แบบนี้นะ นี่แบบนี้ พอรูปที่ไหนเนี่ย1 2 3 4 5พอรูปที่5นะ ก็เป็นวันเดอร์ ก็ให้มาตรงกับอันนี้เหมือนกันนะครับ นี่พอรูปสุดท้ายก็แบบนี้เลย ให้มันตรงอยู่ที่ตรงนี้เลยก็ได้ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆผมว่าผม mark เกินมาจุดหนึ่งนะผมว่าทำไมมันเหลือ นี่ ผม mark ไอ้จุดเนี้ยจุดสีเหลืองตรงเนี้ยเห็นไหมเพื่อนๆเกินมาจุดหนึ่งผมก็ลบออกไป แล้วก็ขยายรูปมาหน่อยนะครับ อันนี้ผมพลาดเองนะ <laughs> mark เกินมาจุดหนึ่ง โอเคมันก็จะได้ประมาณ6ภาพนะอย่างนี้ แล้วนี่ก็รูปสุดท้ายก็เอาให้มันสุดที่เสียงเพลงนะก็กด เราก็ลากให้มันมาก่อนเนี่ยสุดเสียงเพลงแล้วก็ลากรูปเข้ามาด้วย เราก็ตัดเสียงเพลงออกไป ที่ส่วนเกินมันก็จะได้6รูปแบบนี้นะ นี่ พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็ เดี๋ยวให้เพื่อนๆทำการซูมนะแต่ว่าก่อนจะซูมเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปทำ ภาพให้มันคมชัดหน่อยนึงนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำภาพคมชัดไม่เป็นเนี่ย
Okay.
ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง คลิปเนี่ยไว้ตรงตัวไอนะที่ผมจะขึ้นไว้ให้ เพื่อนๆไปดูก่อนว่าปรับยังไงนะครับให้คมชัดเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวปรับคมชัดแป๊บหนึ่งนะครับทุกรูปเลย อ่ะโอเคครับเพื่อนอันนี้ผมก็ได้ทำการปรับแก้ให้ภาพให้มันคมชัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่มันก็จะได้มาประมาณนี้นะ นี่สีสันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้ว ถ้าเพื่อนๆอยาก โชว์สถิติการเล่นหรือว่าไอตัวฮีโร่เนี่ยอย่างสมมติวูคองเนี่ยผมอัตราชนะอะไรเท่าไหร่เนี่ยก็ให้เพื่อนๆไปแคปรูปไอตรง ฮีโร่หลักอะไรแบบเนี้ยมานะครับเดี๋ยวผมจะ เอารูปขึ้นมาให้ดูเลยแล้วกันนะว่าเป็นแบบไหนนะ ให้เลื่อนมาตรงฉากวูคองอย่างนี้นะครับแล้วก็กดออกไม่ต้องไปกดที่ฉากนะแล้วก็กดไปที่ภาพซ้อน แล้วก็ overlay นะครับ แล้วก็มันจะเป็นรูปแบบนี้นะ นี่แบบนี้นะครับเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะ เห็นไหมเนี่ยที่ขึ้นตรงหน้าจอเนี่ย ก็ให้เพื่อนเอามา อย่างนี้มานะครับแคปอย่างนี้มาแล้วก็เอาไปตัดเอานะครับ <coughs> ตัดรูปออกนะครับ โอ้ย ตัดรูปออกนี่แล้วก็มาตั้งอย่างนี้เลยให้มันแบบว่าพอดีพอดีกับรูปนะครับ นี่ผมก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ นี่ประมาณนี้เลยนะ แล้วไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ ลากเข้ามานะครับให้มันตรงกับจุดสีเหลืองอย่างนี้มันก็จะได้ที่สุดเหมือนกันนะอย่างนี้เด้อนี่แบบนี้นะ
Okay.
โอเค พอรูปที่2ก็เป็นตัวคีล่าเนาะ เดี๋ยวอันแรกมันจะขึ้น ก่อนนะ ต้องปรับให้ตรงนะครับเพื่อนๆไอ้ตรงภาพ overlay เนี่ยเดี๋ยวถ้าปรับไม่ตรงยังไงเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นผิดนะ ต้องปรับให้ตรงนะครับใช้เวลาหน่อยนึงนะ นี่ พอภาพที่2ก็กดไปที่ฉากของคีร่าอย่างนี้ปุ๊บให้มันขึ้นตรงอันแรกนะแล้วก็กดตรงที่ว่างแล้วก็เพิ่ม overlay ไปเลยอย่างนี้ แล้วก็เอาภาพของคีร่ามานะอัตราชนะ อยู่ไหนวะนี่นี่ พอได้แบบนี้แล้วก็ให้มันเล็กลงหน่อยนึงนะเพื่อนๆแบบนี้นะ นี่ แล้วก็เลื่อนมา ตรงนี้หน่อยนึงก็ได้ แบบนี้นะ นี่ ก็ดูว่าให้มันตรงกันหรือเปล่านะครับลองเลื่อนมานี่ลองเลื่อนรูปมาอย่างนี้ปุ๊บโอเค ปุ๊บโอเคก็ให้มันตรงกันนะครับ ถ้าเป็นวิธีง่ายๆนะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยลากรูปลากไม่ใช่ลากรูปลากเส้นสีขาวเนี่ยให้เลยฉากของคีร่าไปแล้วก็กดไปที่ฉากคีร่าปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมพอกดไปที่ฉากคีร่าปุ๊บแล้วก็กดไปที่ overlay ของอัตราชนะของคีร่านะแล้วก็ทำการแบ่งฉากแล้วก็ตัดส่วนหลังออกไปเลยอย่างนี้นะ มันก็จะเท่ากันนะแต่ว่าเราก็ดูอีกทีหนึ่งนะเผื่อว่ามันขาดเกินอะไรนิดนึงนะอย่างนี้
Okay.
แบบนี้มันก็จะเท่ากันแล้ว ต่อมาก็เหมือนเดิมก็ให้กดไปที่ฉากของเพนมันก็จะไปอยู่เส้นสีขาวเนี่ยมันก็จะไปอยู่ตรง หน้าของฉากของเพนนะแล้วก็กดพื้นที่ว่างอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เพิ่ม overlay ไป แล้วก็เอาอัตราชนะของเพนมานะครับ แบบนี้ ก็ขยายเล็กเหมือนเดิมนะ ทำแบบนี้ทุกภาพเลยนะครับ อย่างนี้ทุกภาพเลยนะผมจะขอกอแบบว่าเร็วๆเลยนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนนี้ผมก็ได้ทำการใส่อัตราชนะ แล้วก็อัตราเล่นของฮีโร่ทั้ง6ตัวนี้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอใส่ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็เราจะไปทำการซูมภาพ 3D กันนะครับก็ให้เพื่อนๆลากไปตรง
Okay.
รูปแรกก่อนเลยนะครับรูปแรกของผมก็จะเป็นวูคองนะ ก็ให้กดไปที่ฉากวูคองนะครับนี่กดไปที่ฉากวูคองนะไม่ใช่กดไปที่ภาพ overlay นะกดไปที่ฉากของวูคองนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าสไตล์พอเจอสไตล์แล้วก็กดไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าซูม 3D นะครับนี่ซูม 3D แล้วก็กดไปเลย รอแป๊บนึงนะครับมันอาจจะช้าหน่อยนึงนะเครื่องผมมันช้าหน่อยนึง มันไม่ค่อยดีแล้วแหละเครื่องผมอะ <laughs> ใกล้จะไปแล้วล่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงเพลงนะครับ กลัวติดลิขสิทธิ์นะ
Okay.
นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่อย่างนี้นะ โอ้โหกระตุกมากเลยอะ <laughs> กระตุกมากเลยโอ้โห อันเนี้ยคือถ้าเราทำภาพซูม 3D เสร็จใช่ไหม ไอ้ภาพวูคองเนี่ยมันก็จะเกินมานะครับมันจะเกินมาเห็นไหมเพื่อนๆตัวภาพเป็นตัววูคองแต่ว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นของคีร่าใช่ไหมมันเกินมาเงี้ยให้เพื่อนๆกดไปที่ ให้เพื่อนลากมานี้ก่อนนะให้กดไปที่ฉาก overlay นะฉาก overlay ของวูคองนะครับอย่างนี้ มันก็จะไปที่ใช้ฉากแล้วจากนั้นเราก็เลื่อน โอ้ยเลื่อนอันเนี้ย เลื่อนภาพหลักของวูคองอ่ะฉากหลักของวูคองอ่ะมาให้ตรงกับ ไอ้ตรงภาพ overlay นะครับอย่างนี้นะให้มันตรงกับจุดสีเหลืองแรกนั่นแหละจุดสีเหลืองของวูคองนั่นแหละ พอเลื่อนมาให้ตรงอย่างนี้ใช่ไหมนี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยอย่างนี้นะ นี่นะ ต่อมานะครับก็เป็นภาพของคีร่านะให้กดไปที่ฉากภาพหลักนะของคีร่าแล้วก็เลื่อนหาคำว่าสไตล์แล้วก็กดเข้าไปเลยแล้วก็ ซูม 3D เหมือนเดิมแล้วก็รอประมวลผลนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับนี่ เนี่ยมันต้องเกินทุกภาพอยู่แล้วนะเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆลากมาเลยนะให้ลากมันตรงกับจุดสีเหลืองหรือว่าให้ตรงกับ overlay ของเรานะภาพ overlay ของเรานะให้มันตรงกันนะ ปึ๊บ อย่างนี้นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะให้มันตรงกันหน่อยนึงแบบนี้ ปึ้งอันนี้ก็เป็นเพจเลยนะ ใช่ไหมเดี๋ยวดู โอ้ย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  นี่อย่างนี้นะโอเคกระตุกมากเลยเครื่องผมเพื่อนๆก็ทำอย่างเงี้ยไปทุกรูปเลยนะครับมันจะเป็น ภาพมันอาจจะ ยาวกว่ายาวแทบทุกรูปมันก็ให้เพื่อนลดมาให้มันเท่ากับ overlay หรือจุดเหลืองที่เรา mark ไว้นะโอเคครับผมขอทำแบบเร็วเร็วๆเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ โอเคครับเพื่อนนี้ผมก็ได้ทำการทำภาพ3D ทุกรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พอภาพที่ออกมาได้มันก็จะเป็นแบบนี้นะผมกลัวมันกระตุกมากเลยอะถ้าเล่นให้เพื่อนดูอะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะนี่เป็นแบบนี้นะ นี่แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำตามไม่ทันนะก็ให้กลับไปดูได้นะครับแล้วก็ทำตามทีละขั้นตอนนะครับมันจะได้ไม่งงนะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบหรือถูกใจยังไงเนี่ยก็ขอให้เพื่อนฝากกดไลค์กด
Okay.
Subscribe ให้กับช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับเพื่อน วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆโอเคครับบ๊ายบายไปละ